ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสภาพอากาศในประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนจะต้องเผชิญกับความหนาวเย็นนะครับส่วนในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ต้องเตรียมรับกับฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักในช่วงของเทศกาลปีใหม่ครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องของอากาศหนาวเย็นและฝนตกหนักนั้นไปดูภาพความสวยงามความอัศจรรย์ของธรรมชาติในสกอตแลนด์นะครับเป็นภาพของน้ำตกที่ไหลย้อนทวนขึ้นไปบนหน้าผาครับ สื่อต่างประเทศเดอะซันเผยแพร่คลิปอันน่าตื่นตาตื่นใจของสายน้ำตกแห่งหนึ่งบนเกาะสกายของสกอตแลนด์นะครับไหลย้อนทวนแรงดึงดูดของโลกกลับขึ้นไปบนภูเขาซึ่งต้นตอของปรากฏการณ์นี้ก็คือกระแสลมแรงจากพายุที่โหมกระพือภาพในวิดีโอนะครับพบเห็นลมกระโชกแรงพัดสายน้ำของน้ำตกม้วนเกลียวกลับขึ้นไปบนหน้าผาอย่างน่าอัศจรรย์ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำเกาะสกายของสกอตแลนด์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศในประเทศไทยที่ต้องจับตาตั้งแต่วันนี้นะครับมีหลากหลายตัวแปรที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศในประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของความหนาวเย็นณเวลานี้นะครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนั้นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ในหลายพื้นที่เห็นสัญญาณความหนาวเย็นเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนครับอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องจับตานั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับจากประเทศพม่าจะมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยตั้งแต่ช่วงของวันพรุ่งนี้ไปจนถึง 1 มกราคม 2560 นะครับก็จะทำให้พื้นที่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือนั้นเผชิญกับฝนที่ตกครับหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงนะครับอีกหนึ่งตัวแปรที่ต้องจับตานั่นก็คือตัวแปรที่จะก่อให้เกิดฝนตกบริเวณของพื้นที่ภาคใต้ในช่วงของวันหยุดปีใหม่นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 30 ไปจนถึง 1 มกราคม 2560 รับปีใหม่เช่นเดียวกันนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ก่อตัวบริเวณของพื้นที่ทะเลจีนใต้ทั้ง2ลูกนี้นะครับและอีกหนึ่งปัจจัยครับก็คือมรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นครับก็จะพัดนำความชื้นมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ภาคใต้ทางด้านอ่าวไทยครับทำให้จะต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรงนะครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ไล่ลงมาตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับในช่วงนี้เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งส่วนความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในประเทศไทยวันนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าบริเวณของประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือนั้นลดลงไป 4-7 องศาแล้วทำให้บริเวณของยอดดอยนั้นอยู่ที่ 4 องศาเซลเซียสบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานหนาวเย็นลงมากที่สุดเช่นเดียวกันยอดภูนะครับอยู่ที่ 7 องศาเซลเซียสที่ภูเรือครับส่วนพื้นราบอย่างที่จังหวัดสกลนครเช้าวันนี้ 13 องศาเซลเซียสในพื้นที่ภาคกลางครับกาญจนบุรี 18 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครวันนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดนะครับสถานีตรวจวัดอุตุนิยมวิทยาบางนาวัดอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอีกนะครับโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้จะเป็นช่วงที่ลมหนาวนั้นแผ่ลงมาปกคลุมมากที่สุดก็จะทำให้พื้นที่บริเวณของทางด้านประเทศไทยตอนบนอย่างภาคเหนือลดลงไป 4-7 องศาเซลเซียสเพราะว่ามี 2 ปัจจัยที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่มีการประเมินว่าน่าจะเกิดน้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบเกิดขึ้นได้ส่วนทางด้านภาคอีสานตอนนี้ความหนาวเย็นเริ่มทรงๆตัวครับเพราะว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนั้นแผ่ลงมาปกคลุมได้สักระยะแล้วในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครก็จะลดลงได้อีก 3-5 องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้งสัปดาห์นี้ยังคงต้องเผชิญกับความหนาวเย็นนะครับวันพรุ่งนี้มีการประเมินนะครับว่าอุณหภูมิต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียสในวันเสาร์อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสครับและปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดวันพรุ่งนี้ 14 องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14-15 องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-20 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กระบี่ตรังและสตูลเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ ทั้งหมดเป็นดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ช่วงเย็นวันนี้ครับ